สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมานำเสนอข้อคิดจากหนังสือจนเลี้ยวซ้าย รวยเลี้ยวขวา เขียนโดยกันรัตนพรกันนะคะ เมื่อเปรียบชีวิตเรากับการเดินทางบนถนน ความพร้อมของแต่ละคนย่อมไม่เท่ากัน แต่การไปให้ถึงจุดหมาย ทุกคนทำได้ เมื่อเราจะออกเดินทาง แน่นอนว่าพาหนะของแต่ละคนอาจแตกต่างกันออกไปตามแต่กำลังทรัพย์ หากแต่เป้าหมายที่ทุกคนใฝ่ฝัน มันคือจุดเดียวกัน นั่นคือความสุข ความสำเร็จ และความร่ำรวย หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นเส้นทางที่จะเดินไปสู่ ความสำเร็จที่มุ่งหวัง ด้วยการเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง เพียงสร้างชุดความคิด เตรียมความพร้อมของร่างกายและจิตใจ มองให้เห็นถึงอุปสรรคและวิธีที่จะพาชีวิตให้ผ่านพ้น แม้ทุกคนจะไม่ได้เท่าเทียมกัน แต่ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในแบบของตัวเองได้ และนี่ก็คือ ยี่สิบแปด ข้อคิดจากหนังสือจนเลี้ยวซ้าย รวยเลี้ยวขวา ข้อหนึ่ง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดใดของชีวิต คุณจะต้องพบกับทางแยกสำคัญที่บีบให้คุณต้องตัดสินใจเลือก การตัดสินใจในแต่ละครั้งมีผลกระทบต่ออนาคต อาจเป็นก้าวที่นำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น หรืออาจเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความยากลำบาก ข้อสอง ถ้ายอมรับความท้าทายและเผชิญหน้ากับความกลัว เลือกเพื่อนร่วมทางที่ดีเพื่อเป็นคู่คิดและสร้างความอุ่นใจพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านอย่างไม่หยุดยั้ง แล้วออกเดินทางสู่ชีวิตที่ดี เพราะทุกการตัดสินใจในวันนี้จะสร้างอนาคตที่ดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ ข้อสาม ถ้าเปรียบชีวิตของเราเหมือนการเดินทางเมื่อออกจากบ้าน เราทุกคนล้วนมีเป้าหมายที่อยากไปให้ถึง แม้จุดเริ่มต้นของแต่ละคนจะไม่เท่ากันก็ตาม แต่ทุกคนมีทางเลือกที่จะตัดสินใจเลือกให้แตกต่าง โดยเริ่มต้นจากความคิด ถ้าเลี้ยวซ้ายอย่างไม่คิดจะรอสัญญาณไฟเขียวหรือไม่รอเลี้ยวไปทางขวา คิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ตัดสินใจตามคนอื่น ตามครอบครัว เลือกที่จะไม่หาหนทางที่ดีกว่า ก็ยากที่จะพบหนทางรวย ข้อสี่ จุดให้เลือกของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ที่เหมือนกันคือ ทางเลือกนั้นมันไม่เคยมาเพียงครั้งเดียว จะเลือกทางที่เร็ว ทางที่ง่าย ก็จะเลี้ยวซ้าย หรือจะเลือกอดทนรอและเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ รอจนไฟเขียวเมื่อปลอดภัย แล้วค่อยเลี้ยวขวาเพื่อไปสู่เส้นทางที่เราคาดหวัง ข้อห้า สังคมที่มีคนและสภาพแวดล้อมแบบที่เราต้องการ เพื่อใช้สิ่งแวดล้อมนั้นช่วยปรับเปลี่ยนความคิดและมุมมองของเราที่มีต่อการไปถึงเป้าหมาย ดังนั้น การเลือกคนรอบตัวเราจึงเป็นสิ่งสำคัญ เราอยากเป็นคนแบบไหน เราก็ต้องพาตัวเข้าไปอยู่ในสังคมแบบนั้น ข้อหก หากจุดมุ่งหมายที่เราตั้งไว้อยู่ทิศใดทิศหนึ่ง เมื่อเราขับรถออกไปติดสัญญาณไฟแดงที่สามแยก เราต้องเลือกว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา แน่นอนว่าปลายทางที่เราจะไปคืออยู่คนละเส้นทางโดยสิ้นเชิง ถ้าเราเป็นคนที่เลือกผิด เราก็จะยิ่งห่างออกไปจากเป้าหมาย การไปผิดทางครั้งเดียวนั้น อาจจะทำให้เราไม่มีทางถึงปลายทางความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความมั่นคง และความสุขได้อีกเลย ข้อเจ็ด สัญญาณไฟเป็นตัวทดสอบอารมณ์ เวลาที่เราขับไปเจอทางแยกแล้วไฟเขียว เราจะอารมณ์ดี แต่ถ้าเราจอดรอไฟแดง จะทำให้เราเกิดความรุ่มร้อน เพราะกังวลว่าจะไปถึงเป้าหมายช้าลงกว่าที่ต้องการ ถ้าเราควบคุมอารมณ์ได้ เราก็ควบคุมอนาคตได้ บางคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคนอื่น มีสาเหตุจากการมีความฉลาดทางอารมณ์สูง มีสติในการยับยั้งชั่งใจ มีวิธีในการเบี่ยงเบนอารมณ์ที่รุนแรงให้เป็นแรงบันดาลใจอื่นๆ แปด คนที่มีความสุข คนที่ร่ำรวย จะควบคุมอารมณ์และควบคุมตัวเองได้ ว่าควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไร และที่สำคัญคือ พวกเขาจะเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดที่เขาทำได้ แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานสักหน่อยก็ตามที ข้อ เก้า การมีสติคือการตระหนักรู้ถึงสภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่ตลอดเวลา ทำให้สามารถแยกแยะและตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ ที่เข้ามากระทบตัวได้อย่างเหมาะสม นอกจากจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงทางความคิดและจิตใจแล้ว ยังสามารถส่งเสริมสุขภาพและสร้างความสุขในการดำเนินชีวิตที่ดีให้กับเราทุกคนได้ ข้อ สิบ การมีสติอยู่กับตัวช่วยทำให้เราได้ตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งมีตัวตน มีคุณค่า และมีความรู้สึก ทำให้เราเกิดทัศนคติในเชิงบวกต่อโลก เมื่อเกิดปัญหาจะทำให้เรามองเห็นปัญหาได้รอบด้านมากขึ้น ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องต่างๆได้อย่างเหมาะสม ข้อ สิบเอ็ด อย่าปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำจนเสียโอกาสในชีวิต เราต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับผลลัพธ์ของการตัดสินใจที่เราเลือก กล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย ค่อยๆเผชิญหน้ากับความไม่คุ้นชิน และเริ่มขยับขยายพื้นที่ของตัวเองออกไป ข้อ สิบสอง คนเก่งไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยล้ม แต่เขาเป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นได้ไว และพร้อมที่จะก้าวเดินใหม่ได้ในทันที ข้อ สิบสาม ถ้าเกรงว่าจะไม่สามารถก้าวผ่านความผิดหวังได้ ต้องเรียนรู้ที่จะโตขึ้นจากการเผชิญหน้ากับความทุกข์ โดยการใช้ อาร์ คิว Resilience Quotient ซึ่งหมายถึงความสามารถในการปรับตัวเผชิญความจริงที่ยากลำบาก หรือรับมือกับภาวะวิกฤตในชีวิตได้ อาร์ คิว เป็นทักษะสำคัญในการยืดหยุ่นและฟื้นฟูเยียวยารักษาจิตใจเมื่อเจอเหตุร้ายในชีวิต ข้อ สิบสี่ อย่าปล่อยเวลาติดไฟแดงให้ไร้ค่า ในวันหนึ่งทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่สิ่งที่ไม่เท่ากันคือวิธีการในการจัดสรร ทุกคนจะใช้เวลายังไงให้คุ้มค่าที่สุด ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่มองและให้คุณค่าของเวลา การไม่หยุดคิดและไม่หยุดพัฒนาตนเอง คือการใช้เวลาให้มีคุณค่ามากที่สุด ข้อ สิบห้า เปรียบเทียบจิตของเราได้กับเครื่องยนต์ เรารู้จักจิตของตนเอง บางครั้งก็มีความทุกข์ ความเครียดมากระทบ จนรู้สึกว่าจะเริ่มไม่ไหว เราต้องหยุดพักจิตใจ เราต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง เราต้องตรวจเช็คสภาพ จอดรถพักเครื่องยนต์จิตใจ รอจนกลับมาเย็นลงได้ ข้อ สิบหก การไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนและมั่นคงอย่างแท้จริง ย่อมมาจากแผนที่ที่ได้ล่วงรู้เส้นทางจากผู้ที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อน ทำให้รู้ว่าเมื่อถึงทางแยกข้างหน้าจะต้องเลี้ยวไปทางไหน รู้ว่ามีบางทางแยกที่ต้องอดทนรอ และรู้ว่าปลายทางที่กำลังไปมีอะไรรออยู่ พวกเขาจึงไม่รีบเร่ง ไม่หลงทาง แล้วถึงเป้าหมายได้เร็วกว่าคนที่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ทางลัดจึงไม่มีอยู่จริง ข้อ สิบเจ็ด การเดินทางให้ไปถึงเป้าหมาย จะต้องตรวจสอบความพร้อมของรถ ถ้ารถไม่พร้อมก็ไปไม่ถึงเป้าหมาย นั่นก็เหมือนในชีวิตจริง ก่อนจะออกไปทำสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน การไปเที่ยว หรือการเริ่มต้นทำธุรกิจ ความพร้อมเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ข้อ สิบแปด การเลือกยานพาหนะให้ถูกต้องเป็นเรื่องสำคัญ สื่อให้เห็นว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับเส้นทางที่เราจะไปมากน้อยแค่ไหน เพราะการเลือกยานพาหนะที่ดีคือการที่เราเลือกยานพาหนะที่เหมาะสมกับสภาพถนนที่เรากำลังจะไป เช่นเดียวกับทุกเป้าหมายของชีวิตที่ต้องเลือกสิ่งที่ใช่ให้เหมาะกับสถานการณ์ ข้อ สิบเก้า ประกันรถยนต์ ต้องต่อก่อนที่จะหมด เพราะเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับการรองรับความเสี่ยง ความเสี่ยงคือโอกาสที่จะประสบความสูญเสีย หรือสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ที่ทำให้เราไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ ข้อ ยี่สิบ สภาพแวดล้อมที่ดี คือพื้นที่ส่งเสริม ให้คนเราทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพของตน และสามารถนำไปปรับใช้ได้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์แบบใด จะขับรถร่วมกับใคร หรือมีเพื่อนร่วมทางแบบไหน ก็จะพบเจอปัญหาที่น้อยที่สุด เพราะเราได้เลือกที่จอดที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราอยากจะเป็น ข้อ ยี่สิบเอ็ด เมื่อเราขับรถมาถึงเส้นทางที่ไม่รู้จัก เราต้องขอคำแนะนำจากคนข้างทาง โดยต้องเลือกถามให้ถูกคนและถูกสถานที่ เช่นเดียวกับการคัดกรองผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตจะช่วยให้เรามองเห็นเป้าหมายได้เด่นชัด และตกผลึกวิธีการไปยังเป้าหมายได้ชัดเจน ข้อ ยี่สิบสอง ระหว่างเส้นทางที่เราขับไป เราต้องไม่เปรียบเทียบรถตัวเองกับรถคนอื่น เพราะรถแต่ละคันมีสมรรถนะที่แตกต่างกันตลอดการเดินทาง เราจะพบเจอคนมากมายในชีวิตที่เก่งกว่าประสบความสำเร็จมากกว่า แต่เราก็อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราต้องเห็นคุณค่าในตัวของเราเอง ความคิดของเราต่างหากที่สำคัญที่สุด เพราะมันคือส่วนที่นำพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ข้อ ยี่สิบสาม การเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จ ความร่ำรวย และความสุขนั้น ทุกสิ่งรอบข้างล้วนมีส่วนสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรถคันแรก เพื่อนร่วมทาง และสภาพถนน เราก็ควรให้ความสนใจอย่างเต็มที่ อีกทั้งเพื่อนร่วมทางอาจจะเป็นคนช่วยคิด ช่วยดูทาง และช่วยบอกทางในตอนที่เราไม่รู้ และบางทีเขาอาจจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิต ข้อ ยี่สิบสี่ ต้องวางแผนการเดินทางก่อนออกรถ เช่นเดียวกับชีวิตเราต้องมีการวางแผนชีวิตไว้ล่วงหน้า เพื่อไปให้ถึงปลายทางเป้าหมายของเรา และสิ่งที่จะช่วยให้เราเดินทางไปถึงจุดนั้น คือการใช้จุดแข็งให้เป็นประโยชน์ และระวังไม่ให้จุดอ่อนพาเราไปสู่ความผิดพลาด ข้อ ยี่สิบห้า เวลาขับรถไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ ทางที่ดีที่สุดคือ อย่าสร้างศัตรูบนท้องถนน ถ้าไม่ชอบใคร ให้เลี่ยงคนละทาง เกลียดใครให้เลี้ยวคนละแยก ไม่ควรจะเดินร่วมทาง เราต้องเป็นคนเลือกเส้นทางใหม่ของตัวเอง เพื่อที่จะได้พบกับเส้นทางแห่งความสุขด้วยตัวเอง ข้อ ยี่สิบหก ทุกๆการเดินทาง ถ้าเป็นไปได้ เราต้องทำความรู้จักกับเส้นทางด้วยตัวเอง อย่าปล่อยให้ จี พี เอส นำทางเราเพียงอย่างเดียว นั่นหมายถึงการพึ่งตัวเอง ไม่เช่นนั้นแล้ว เราจะไม่มีอิสรภาพในการเลือกอะไรเลย และยากที่จะเลือกกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ ข้อ ยี่สิบเจ็ด การที่เรารู้ว่าต้องหยุดรถ เมื่ออยู่ท่ามกลางมรสุม คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง นั่นคือเมื่อเราต้องเผชิญกับปัญหาแล้วเราไม่สามารถนำวิธีการจัดการหรือแก้ไขปัญหาแบบเดิมๆมาใช้อย่างได้ผล เราต้องเรียนรู้เพื่อหาวิธีการรับมือกับปัญหาเหล่านั้น รวมถึงการไม่สร้างปัญหาใหม่ ไม่สร้างความเสี่ยงเพิ่มให้ตัวเองลำบากยิ่งกว่าเดิม ข้อ ยี่สิบแปด การเดินทางในชีวิตของเรานั้นไม่ได้มีแค่การเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาเท่านั้น แต่ยังมีทิวทัศน์ระหว่างทางให้เราได้แวะชมเพื่อผ่อนคลาย ดังนั้นเราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุข เติมพลังเพื่อให้เรามีแรงขับเคลื่อนต่อไป จนถึงจุดหมายปลายทาง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ยี่สิบแปด ข้อคิดจากหนังสือจนเลี้ยวซ้าย รวยเลี้ยวขวา และยังมีข้อคิดดีๆอีกมากในหนังสือเล่มนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเพจ Readlism ขอบคุณค่ะ